นี่คือร้านขายน้ำ ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำ ทักทายสำบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ตอนนี้บ่าวแดงยืนอยู่ถนนกำแพงเพชร 2 เนาะครับเนาะ หลังสวนจตุจักรเด้อพี่น้อง หลังอุทยานสวนจตุจักรเนาะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นสวนรถไฟครับมื้อนี้ สวนใหญ่สวนกว้างอีกสวนหนึ่งของกรุงเทพประเทศไทยเด้อพี่น้อง เป็นสวนที่คนมาออกกำลังกายหลายขนาดครับสวนนี้ มื้อนี้เช้าๆ บ่าวแดงมาเก็บบรรยากาศของสวนใหญ่ มาแล่นออกกำลังกายนำเขาเนาะครับเนาะ สวนนี้ก็บ่ไกลห้องพักบ่าวแดงเด้อครับนี่ นี่ครับ ลานจอดมอเตอร์ไซค์เต็มเลยครับ ฝั่งทางนี้ก็เต็มเลยครับ มอไซค์ ประเทศไทยดีดีครับ มีสวนให้ประชาชนได้ออกกำลังกายนะครับ เขามาพักผ่อนมาทำกิจกรรมในสวนนี่ครับ สวนรถไฟหม่องนี้ ยามเช้าๆ นี่คนหลายขนาดครับ มาออกกำลังกาย ฝั่งทางพุ้นก็เป็นสนามเด็กเล่นเนาะครับ แล้วก็มีสนามบาส สนามบอล สนามเทนนิสเนาะครับเนาะ บริการ สระน้ำก็มีเด้อครับ นี่อยู่ในอาคารนี้ มื้อนี้สงสัยมีงานแล่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีป้ายงานครับมื้อนี้ 8 กุมภา ตี 5 ถึง 9 โมงนะครับ อ๋อ มีงานแล่นครับ มื้อนี้คนได้หลายเป็นพิเศษ ปกติคนก็หลายอยู่แล้วครับ นี่คือร้านขายน้ำครับ ฝั่งทางนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดครับพี่น้อง เข้าฟรีเด้อนี่ มาทางนี้ก็คือสนามเปตองครับ สนามเปตองนี่ก็เล่นฟรีคือกันนะครับ มีสระน้ำพร้อมเด้อนี่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับ สระน้ำดอกไม้งามขนาดเนาะครับ ดอกสีชมพูนี่ครับ กำลังบานเลยครับ ดอกชมพูพันทิพย์นะครับเนาะ คล้ายๆ ซากุระญี่ปุ่นนี่กันเด้อนี่ นอกจากดอกไม้งามแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ ฮู้บ่พี่น้อง ต้นนี้หยังนี่ครับ โอ้ ดอกเต็มเลยครับนี่ นั่นก็คือผักกะเดานั่นเองเด้อพี่น้อง โอ้ ผักกะเดาเต็มต้นเลยพี่น้อง จะเป็นอยู่บ้านเฮาบ่เหลือแล้วนี่ คนขึ้นไปขายเนาะครับเนาะ นี่คือสวนรถไฟครับ บ่มีคนกินเลยครับ หรือเขาบ่ให้เก็บก็บ่จักเนาะครับเนาะ ดอกเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ งาม เอาไปขายนี่ได้หลายบาทเด้อนี่ ผักกะเดาเนาะครับ นอกจากผักกะเดายังมีดอกไม้ล่ะครับ ดอกไม้งามๆ นี่ครับ ให้ชมช่วงนี้เด้อครับ นี่มีดอกไม้เด้อสวน นี่ครับ บ่แม่นดอกซากุระเลยครับ บานเต็มต้นเลยครับพี่น้อง คนมาเซลฟี่ โอ้ มุมนี้สวยงามครับพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ สะพานไม้ไผ่ครับพี่น้อง สวยงามครับสะพานตรงนี้ สะพานไม้ไผ่แล้วก็สวนบัวนะครับ ปกติช่วงปีใหม่นี่สิมีดอกทานตะวันเด้อครับนี่ ดอกทานตะวันต่อไปก็เป็นดอกปอเทืองครับ ตอนนี้ดอกปอเทืองเบิดไปแล้วครับ จักสิปลูกหยังอีกเนาะครับหม่องนี้ วิวสวยงามครับ ฝั่งทางโน้นคือสถานี BTS หมอชิตเด้อครับนะ แล้วก็ตึกหมอชิตคอมเพล็กซ์เนาะครับเนาะ เรียงรายอยู่ นี่ครับ มื้อนี้มีงานแล่นเด้อครับนี่ เสาร์วันอาทิตย์ที่ 8 นี้เนาะครับเนาะ มีงานแล่นเนาะครับ มื้อนี้เป็นวันสำคัญของประเทศไทยนำเด้อครับ เป็นวันเลือกตั้งครับพี่น้อง เลือกตั้งผู้แทนเนาะครับเนาะ ระบอบประชาธิปไตยเขามีเลือกตั้งทุก 4 ปีเด้อครับ นี่แล่นเสร็จก็คงสิไปเลือกตั้งเนาะครับ คนที่มาแล่นออกกำลังกายอยู่นี่ครับ สวนจตุจักร โอ้ สวนรถไฟมีงานแล่นครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง ตอนนี้คนเข้าเส้นชัยหมดละมั้งครับนี่ เพราะว่าบ่าวแดงมาก็ 7 โมงกว่าแล้วครับ โอ้ งานแล่นจัดอย่างยิ่งใหญ่ขนาดครับพี่น้องเอ้ย โอ้ งานแล่นก็แต่งตัวสวยงามครับ แล่นแฟนซี ตอนนี้เข้าเส้นชัยหมดแล้วครับ
ต้องไปนอนที่รอยัลซีพัทยาเยอะๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็น Infinity Pool นะคะ
ใช่
อาหารก็อร่อยนะคะ ถูกต้อง แล้วก็มีคอร์ตแบด มีอะไรกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
แน่นอนครับผม
เขาไม่ได้ไปรอยัลซีค่ะ อยากนอนในคอนโดนี้ต้องมานอนที่ Asset Wise เป็นลูกบ้าน Asset Wise ด้วยกันได้นะคะ คอนโดที่นอนหลับสบายส่วนกลางด้วยค่ะ
ให้เข้าเส้นชัยสิ
ลำดับต่อไปนะคะ
ได้เหรียญเด้อพี่น้อง
เชิญนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเป็นท็อป 50 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ท็อป 50 นะครับ
5 กิโลเมตร หรือว่า 10 กิโลเมตร เราจะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
หนุ่มๆ MI นะฮะ หลายๆ คนไหนนะครับผมที่เข้ารอบนะครับ ท็อป 50 นะครับ สำหรับ 5 กิโลเมตรด้วยนะฮะ มาถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ รวมถึงนะฮะ นักวิ่งทุกท่านด้วยนะครับ
แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้อันดับ 1 ถึง 3 ของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงของ 10 กิโลเมตรนะคะ
เรียนเชิญนะครับผม นักวิ่งทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ท็อป 50 ranking นะครับ
ท็อป 50 ตอนนี้นะคะ ยังไงคะ ขึ้นเวทีถ่ายรูปรวมเลยไหมคะ ขึ้นเวทีถ่ายรูปรวมได้เลยค่ะ
มาเลยครับผม
ท็อป 50 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 5 กิโลเมตร หรือว่า 10 กิโลเมตรนะคะ ขึ้นถ่ายรูปได้เลยนะคะ
ผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะ
หนูชอบมาก คุณพี่คนนี้เขายืนรอเรียบร้อยแล้วนะคะ ท็อป 50 มีแค่นี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ไม่ใช่แน่นอนนะครับ
100 คนได้เลยนะคะ เชิญได้เลยนะคะ
มาริต้าก็ท็อป 50 เหมือนกัน
มาริต้าเป็นท็อป 1 ในใจทุกคนค่ะ ใช่แล้วนะคะ
สาวๆ ด้วยนะครับผม
และแล้วมีอาหารแจกนำเด้อครับนี่ มีของกินมีน้ำนะครับ
พิเศษเลยนะคะ แต่คนที่ได้เหรียญรางวัล เหรียญรางวัลก็เป็น
ถูกต้อง เมื่อสักครู่แอบไป
คำว่าได้วิ่งนะคะ
โอ้ ฝั่งทางนี้มีแฟนซีสวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย มีแลนแฟนซีนำเด้อครับนี่ แต่งตัวสวยงามนะครับ